สวัสดีครับ มาเบิ่งเห็ดปวกกันครับ เก็บมามื้อเช้านี้ ได้สองกะต่าครับมื้อนี้ เห็ดปวกงามๆ นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคลิปตอนไปเก็บ อันนี้เก็บมาแล้วมื้อเช้านี้ นี่ ได้สองกะต่ากำลังขูดขาอยู่ ลูกสาวกับเมียกำลังขูดขา <laughs> ช่วยกัน เห็ดปวกกำลังงามครับ บ่ทันได้เฒ่า พอดีพอดี บานพอดีงามเลย ดอกงามๆ เลย ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับ ต๋อยบ้านสวนครับ หมู่แรก หมู่แรกเป็นแข้วคาดเลย หมู่นี้ พอหมู่แรกเป็นแข้วคาดนี่กำลังขึ้น กำลังโผล่ขึ้นจากดิน ดอกงามๆ เลยครับ กำลังโผล่ขึ้นจากดินตัวนี้ ได้ยินข่าวมาเห็ดมันออกก็เลยไปเบิ่ง หม่องมันเคยออก กำลังโผล่ขึ้น มื้ออื่นก็ออกอีก หมู่นี่ นี่เบิ่งดอกมัน มีแต่ดอกจั่งซี้ล่ะ หมู่นี่ นี่เบิ่งอยู่ในกะต่า เดี๋ยวมาจิ้ม จิ้มเอา บ่ทันได้โผล่จากดินก็มีนี่ ก้นเอา <laughs> ไปผู้เดียวเด้อมื้อนี้ เว้าแฮงก็บ่ได้ คนหลาย คนกำลังขึ้นมา ย้านเขาเจ้าได้ยิน แฮงฟ้าว หมู่นี้ดอกงามนี่ นี่ออกติดกันเลย สองหมู่แต่ว่าออกติดกัน ส่วนหมู่นี้ หมู่นี้บาน ออกเป็นหมู่เป็นหมู่ ออกเป็นพืดเลย เต็มไปหมดเลยตัวนี้ อยู่ติดกันเลยซุมนี้ ดอกกำลังบานพอดี พอดีงามเลย บ่ทันได้เฒ่าซุมนี้ คันแม่นมื้อวานนี่เป็นแข้วคานนี่มื้อวาน แต่ว่ามื้อนี้เริ่มบานแล้ว บานงามๆ เลย ดอกพอดี คนกำลังขึ้นมา แต่ว่าออกหลายอีหลี เห็ดปวกหม่องนี้ หม่องเคยไปเอาแต่ก่อน ออกคู่ปี ออกหม่องเก่าทุกปี เห็ดปวก นี่หมู่เดียวกันเด้นี่ ได้เห็ดสองหมู่ แต่ว่าเต็มกะต่า สองกะต่าเลย นี่เต็มแล้ว ติดกันเลยซุมนี้ ดอกงามเลยซุมนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปอีก เก็บหม่องเก่านะ เห็ดปวกมันออกติดกัน ออกหม่องเก่า ออกต่อกันเลย ถ้ามันออกจั่งซี้ ออกทุกปีหม่องนี้ เห็นเขาเจ้าเก็บมาก็เลยลองไปเก็บลองเบิ่ง หม่องเก่าเจ้าของเคยไปเก็บ ออกหม่องเก่า เต็มกะต่าแล้วตัวนี้ เต็มกะต่าแล้ว งามๆ เลย เห็ดปวกสองหมู่เต็มกะต่า มีแต่ดอกงามๆ เต็มกะต่าเลย เดี๋ยวสิเมือแล้วบัดนี้ เต็มกะต่าแล้ว บ่มีหม่องใส่แล้ว กลับแล้ว เมือฮอดบ้านแล้ว
เห็นมาแม่เรียน
ขูดข่าซ่อยกัน มันหลาย ซ่อยกัน ลูกสาวกับแม่เพิ่น ครับ ก็จบคลิปเพียงส่ำนี้ล่ะครับ ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ